สวัสดีครับ
ครอบครัวอบอุ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้ก็ได้เหรอนะครับ
ถ้าครอบครัวอบอุ่นต้องเอาเพิ่มพูนไปด้วยแล้วนะ
อ่ะมาเลยเรียกเลย
คนแต่พื้นที่อาจจะไม่พอ
ไม่เด็ดไม่พอใช่
อาจจะไม่เข้าเฟรมพวกพี่ด้วย
ทำไมอ่ะ
หัวน้องใหญ่มาก
เหมือนน้องใหญ่มาก
อุ้ย
อ่ะตัวน้องตัวใหญ่เฉยๆน้องผู้อุดมสมบูรณ์
อ่ะเริ่มนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อเหล่านะคะวันนี้
โอ้ยขอบคุณ
อุ้ย
เออ
มากครับผม
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวพร้อมมากแค่ไหนคะต้องพร้อมแล้วแหละ
พร้อมมากแล้วพร้อมมากแล้วก็จริงๆแล้วเมื่อวานก็
พร้อมมากแล้ว รันทูไปแล้ว
เรียกว่ารันกันไปแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ยอยากเล่นแล้วอยากเล่นเมื่อคืนแล้วก็
อยากเล่นแล้ว
รอถึงเวลานะครับผมซึ่งก็ไม่อีกไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
อีกไม่ถึงชั่วโมงครับ
ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับผมก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอาแรงช่วยเอาแรงเชียร์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนด้วยที่มากันวันนี้นะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้จะเตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมามอบให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องโชว์เนี่ยพวกเราสองคนเตรียมมาอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
อืม
sequence แล้วก็เรื่องในบทเพลงต่างๆก็อยากจะให้รอติดตามกัน
ใช่ ใช่แล้วก็บอกเลย แอบพูดเลยแล้วกันว่าแบบใคร เขาเรียกว่าอะไรเอ้ยไม่ใครแบบ คืออ่ะไม่ได้ spoil อะไร
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
แต่ เราสองคนแอบเห็นว่าแบบแฟนๆเขาชอบไปบนนู่นบนนี่
วันนี้
มีการแก้บนเกิดขึ้น
บนอะไรไว้อย่าลืมไปแก้บนกันด้วยละกัน
ไว้ <laughs> เตรียมแก้บนกันด้วยนะครับ
แปลว่าแอบเห็นเหมือนกันว่าแบบแฟนๆแบบอยากให้เราทำอันนั้นอันนี้ถ้า
ใช่
ใช่คือจริงๆเราก็เป็นสิ่งที่ตัวเราเองก็อยากทำแล้วด้วยแล้วก็เตรียมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วก็พอไปเห็นว่าแบบ
ครับ ใช่ครับผม
แฟนๆเราตรงใจกับเราปุ๊บและดันบนไว้ด้วยเราก็
เตรียมตัวแก้บนกันด้วยนะ
มานั่งคุยกันแล้วแบบพวกคุณเตรียมแก้บนกันด้วยนะ
เราก็เลยจดเข้า list เลยว่าคนนี้คนนี้จะทำอะไรให้บ้าง
อ่า อ่า
อ่ะพี่ปอนล่ะคะ
ครับ
มีแบบอะไรที่แฟนๆเขาบนไว้แล้วเราแบบ
จริงๆผมเห็นแฟนๆบนไว้เยอะนะผมมากด save bookmark ไว้
โอ้โห
ด้วยผมบอกไว้ตรงนี้เลยใช่แล้วเดี๋ยวรอเราโชว์เสร็จเดี๋ยวพอโชว์เล่นเสร็จไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตอบว่าอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแอคหลุมรีไปแล้วเหรอ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่รียังไม่รียังไม่รีเรากด bookmark ไว้เรา save ไว้อยู่
ไม่แต่เขาใช้แอคหลุม bookmark เพราะถ้าเขาใช้แอคหลัก bookmark เดี๋ยวคนเขารู้ไงว่ามันคืออะไรอ่า
อ่า รอเลย
ฉันชอบที่เธอสองคนมีแอคหลุมนะ แปลว่าจริงๆก็คือไปทำ
<laughs>
research มาบ้างแล้วแหละที่แบบว่าเอ้ยแฟนๆอยากเห็นอะไรตั้งแต่แบบตอนที่ประกาศใช่ไหมคะ
อุ้ยจริงๆแล้ว
มันเริ่มจากเราสองคนก่อนตอนแรก
เราวางกันตั้งแต่ก่อนประกาศอีกครับผมก็เลยแบบเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่สิ่งที่เรา
ครับ เลือกไว้ตรงใจกับแฟนๆครับ
เลือกไว้สิ่งที่เรา plan กันไว้ตรงใจกับแฟนๆก็ ครับรู้เขารู้เรา
รู้เขารู้เรา
แต่เห็นภูวินบอกว่าไอ้ที่แฟนๆไปแอบส่องว่าท่าเต้นนู่นนั่นนี่อย่าได้หวัง
อย่าได้หวังครับอย่าได้หวัง
อ่าใช่เพราะว่า
ทำไมเราต้องแกล้งแฟนคลับเราขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเราไม่ได้แกล้งแต่ว่า
เราไม่ได้แกล้งเออ
เราไม่ได้อันนี้ผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆคือพวกผมไม่ได้แกล้งแต่พวกผมอยากให้มันเซอร์ไพรส์ทีเดียว
เลยทีเดียว
ในวันงานเพราะรู้สึกว่า
ครับผม
บางไม่ใช่บางด้วยหลาย ๆ อย่างที่เราเลือกกันมามันน่าจะเป็นอะไรที่
อืม
แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นเราในมุมนี้เท่าไหร่
ใช่ครับใช่
ก็เลยไม่อยากให้แบบไม่อยากให้คนรู้ก่อนไม่อยากให้คนรู้ก่อนอยากให้ว้าวในฮอลทีเดียว
อ๋อในเอาทีเดียวซึ่งท่าเต้นที่พวกเขาเดากันเนี่ยบอกแล้วพวกเราเปลี่ยนท่าหมดเลย
ใช
เออ
เออ่
ใช่
เปลี่ยนเพลงไหมคะ
ฮะโอ้โหอยากอาจจะโหพี่
ไม่เพราะว่าคู่คุณอ่ะได้ชื่อว่าฉกชิงวิ่งราวเพลงคนอื่นมาเยอะ
เปลี่ยนเพลงอาจจะยังนะตอนนี้
อ่า
ฉกชิงวิ่งราวเพลงคนอื่นคือยังไงล่ะครับ
เราไม่ได้ชิงครับผมคือ
ที่หลายคนคาดหวัง ว่าจะได้
อ๋อ
คู่พวกผมแค่เป็นบุคคลที่วางแผนเนิ่นนาน
อ่า
ก็เลยใครมาก่อนก็เลยอาจจะได้ก่อนในงานรวมๆ
ครับ
ไม่แต่พอเป็นงานตัวเองเราก็วางแผนกันมาสักพักแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ก็คือว่าเอ้ยเราก็วางกันไปก่อนแล้วแล้วก็แฟนคลับก็ดันบนแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราวางด้วยพอดีด้วยครับผม
ใช่
อืมแปลว่าครั้งวันนี้ท่าเต้นของภูวินก็คือ
รอดูเชื่อผม
อุ้ย
ที่ผมเคยบอกไว้ให้เราติดตามก็คือรอดูเลย
อ่า
เป็นยังไงเป็นยังไงโชว์ของภูวินเขาเป็นยังไงพี่ปอน
เออ เดี๋ยวผมจะหลุด spoil กลัว
จากที่เห็นเขาซ้อมอ่ะเราว่ายังไงเออ
ลองพี่ปอนลองนิยาม
โหย
ให้กี่คะแนน
ผมให้11เต็ม10เลยครับ
โอ้โห
ไม่เชื่อรอดูเลย คือแบบพูดขนาดนี้ผมเดี๋ยวผมกลัวผมหลุด spoil ไง
อ่
เนี่ยร
อ่า
า
ออีกไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราได้ดูกันแล้ว
เออโชว์ของเขาเป็นยังไงโชว์ของเขาเป็นยังไง
อันนี้ ให้เกินมาเพราะว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ป่ะนะ
เฮ้ยพูดจริงพูดจริง
ไม่เดี๋ยวเราต้องให้เขาไง
อ๋อ
เออ
โชว์ของเขาเป็นยังไงโชว์ของเป็นยังไง
อุ้ย ของปอนผมต้องบอกว่า มันใหม่
ครับ
มันเป็นอะไรใหม่แล้วก็ผมรู้สึกว่า น่าจะ ไม่เคยมีใครโชว์อะไรแบบนี้มาก่อน
ครับอ่า
จริงๆอันนี้พูดจริงๆผมว่าโชว์ปอนเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็ผมรู้สึกว่า ในคอนของ GMMTV แล้วกันยังไม่มีใครเคยทำเหมือนปอนมาก่อน
เออ
เอาล่ะ
อันนี้กล้าพูดอันนี้กล้าพูดจริงๆอ่ะก็ไม่มีใครเคยทำจริงๆนะ
ก็ยังไม่มีใครเคยทำสไตล์นี้เฉยๆ
อ่า อ่า
เออ
เดี๋ยวรอดูว่ามันคือ part ไหนพวกพี่ๆอยู่ดูกันใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นต้องรอดู
อ่า
แอบถามก่อนแอบถามก่อน
<laughs> เหมือนบังคับเลยอะ
บังคับอยู่เฮ้ยต้องอยู่ดูอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
อ่ะแล้วภูวินให้กี่คะแนนคะเมื่อกี้เขาให้11เต็ม10ละ
ให้11ใช่ไหมผมอะเอาจริงๆป่ะผมให้100เลยเต็ม 10
โอ้โหย
จริงๆจริงๆไม่
กดดันแล้วทีเดียว
เป็นไงเขาให้หมดใจเลยเทหมดหน้าตักเป็นไง
เอ้ย
คือไม่อันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าคือผมมันเสียดายมากที่ว่าผมอะ
นี่ผมนั่งหน้าตักเลยเหรอ
ไม่ได้ดูโชว์เขาเพราะว่าระหว่างที่เขาโชว์ผมก็จะต้องไปเตรียมตัวของผมใช่ไหม
ครับ
คือผมยังไม่ได้มีโอกาสดูโชว์เขาแบบ
เต็มเต็ม
จริงๆจังๆเต็มๆเลยอะแบบตอนนี้รู้สึกอิจฉาคนดูมากอืม
เออ เอาบอกเขาซิว่าโชว์เรามันยังไง
โอ้ยเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเป็นเพลงอะไรอย่าง
เขาไม่ได้ดู
ใช่
นั้นเขาได้เห็นแน่นอน
คือได้เห็นในห้องซ้อมมาผมแต่ยังไม่ได้เห็นกับองค์ประกอบรวมทุกอย่างใช่ก็เลยแบบเสียดายมากอยากเป็นคนดูแทนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอา
อืม อันหลังเอาได้
ใช่
ครับ
อ่ะ production ก็ไม่ธรรมดาเห็นว่าเมื่อวานไป เมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนที่มาดูก็คือแบบโห
แน่นอน
production ขนาดไหนคะเพราะโชว์ของพวกคุณนี่คือ มันไม่ธรรมดาไงต้องเสริมด้วย production ละ
ก็รอบนี้เรา
จัดเต็ม
มาในธีมของ
เหมือนกัน
Rendezvous FanCon เนาะ Rendezvous ก็คือเป็นศัพท์ภาษาฝรั่งเศส
รอนในบูใช่ครับผม
อ่า
ที่แปลว่าจุดนัดพบเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้อยเป็นเรื่องรถไฟ
ครับ ครับ
ว่าเราจะพาทุกคนไปเดินทางตามสถานที่ต่างๆดังนั้น
อืม
production จะเป็นยังไงจะสอดคล้องกับ
คอนเซปต์นี้ยังไง
การเดินทางยังไง บอกเลยว่าพอเปิดประตูฮอลเข้าไป
เดี๋ยวรู้เลย
เปิดวิทยา
ใช่เราต้องรู้แล้วแหละต้องรู้แล้วเออต้องรู้แล้ว
ก็ใช่ก็รู้เลย
เออต้องรู้แล้วต้องรู้แล้ว
ไม่แต่ว่าพอเอฟเฟกต์ขึ้นอันแรกพอโอเวอร์เจอร์ขึ้นปุ๊บผมบอกเลยว่า
ทุกอย่างชัดเจน
ชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
พูดถึงสถานถ้าอย่างนั้นถ้าพูดถึงสถานที่มีสถานที่พิเศษที่อยู่ใน คอนเสิร์ตไหม
ในคอนเสิร์ตของเราไหม
นั่นแน่ นั่นแน่
สำหรับเราด้วยอ่ะ
อุ้ยขออุ๊บไปก่อนเพราะอีกไม่ถึงชั่วโมง
spoil ไงว่ามันพิเศษขนาดไหนอ่ะไม่ต้องบอกว่าสถานที่อะไรก็ได้ spoil ว่าไอความพิเศษของสถานที่เนี้ย
มันเลเวลไหน
มัน มันพิเศษยังไงเราถึงเอาขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
พิเศษอะไรกับตัวเรา
อืม
พิเศษเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแฟนคลับได้รับความสุขกลับไปแน่นอนครับ
เอ้ยแต่เนี้ยบอกได้ว่าแบบแต่ละสถานที่เนี่ยคือเลือกมาให้มันสอดคล้องแล้วก็ร้อยเป็น story
ครับ
ตั้งแต่
ของเราที่เคยไป
ของ ของตัวคอนเสิร์ตแล้วก็ตัวเพลงที่เลือกให้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ ครับ
ดังนั้นรู้สึกว่า คนน่าจะรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปกับเราแล้วก็
อืม
ทั้งมีเรื่องราวของเราแทรกไปอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
มี stop ไหนที่แบบว่านั่งรถไฟเหาะเข้าไปไหมคะ
โอ้นั่งรถไฟเหาะเลยเหรอ
มี stop ไหนที่แบบโหรถไฟเหาะแบบ
อาจจะเป็นรถไฟฮอปแล้วกัน
เอ้ย อันนี้เขาพูดเองนะครับ
ครับผม
ไม่อันเนี้ยมันต้องมีแล้วแหละเพราะว่า เท่าที่เช็คโซเชียล
ตอบดีแล้วเดี๋ยวตอบดี
เขาบอกว่าคู่เนี้ย คือไม่ให้อะไรมาเลย moment มันหายไปไหน
เออ มัน
อันนี้อยู่นี่
สำลักเลยอ่ะ
เอาภูวินยังไงด่ะเมื่อกี้ไอ้นี่อยู่เลย
มันไม่ได้หายครับมันแค่ต้องหาดีๆ
อ่ะดีๆโอ้โห
ครับผม
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้สามารถเก็บเป็น moment ไปอีกปีหนึ่งเลยได้
หาได้
ก็อาจจะหาไม่ได้ยากมากเพราะ
ผมว่าเก็บได้ ผมว่าเก็บได้ครับ
อาจจะมีรถไฟฮอปอยู่ใครจะรู้
ยังไงคะคุณปอ
เพราะรถไฟเขาก็แน่นพอตัวถ้าเขาพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้รอติดตามดูครับ
ครับผม
ผมนี่พยายามแบบตอบแบบกลัว spoil สุดๆตอนนี้
ทำไมอ่ะ
รอสุดๆเพราะว่าผมแบบผมใช่มันไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะแล้วชุดล่ะคะเพราะวันนี้คุณสองคนไม่ได้มาแบบคู่กันเลย ชุดก็ไม่ได้ แบบมาธีมเดียวกันเลย
เออ <laughs> เออ
นี่คุณเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันปะเนี่ย
เล่นด้วยกัน
ต้องบอกว่าคือแต่ละคนมันมีสไตล์ของตัวเอง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือมันจะ
อาจจะเดินทางจากที่ไหนมาก่อนแล้วมาเจอกัน
หรือเปล่า
อะไรแบบนี้ ใช่
หรือว่าจะ คุณช่วยกูหน่อยกูไปไม่เป็นแล้วกูไปไม่เป็นแล้วคุณช่วยกูหน่อย
ไม่ต้องกลัว อันเนี้ยคือผมไม่ได้ spoil เราอาจจะแบบแยกกันเดินทางมาก่อนใส่เสื้อผ้ามาจากแต่ละที่แต่ละเมืองแล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนี้
ครับ
ครับอุ้ยย้ำ
ปอน เป็นสัมภาษณ์ที่เลิ่กลั่กมากอ่ะเอาจริง
เรื่องล่างดิผมโดนบีบมาว่าห้ามหลุด spoil ผมว่าจะไม่หลุด spoil
ถ้ามีอาไม่อาแปลว่าคุณได้
ไอ้อะหันมาก่อน อ่า
อ่ะแล้วชุดยังไงคะ
ครับผม
เพราะชุดโอ้โหอีกคนนึงก็คืออีกนิดเดียวก็เนี่ยแล้วนะ
ไม่ถ้าพูดจริงๆนะ ชุดเนี้ย เอามาสับหลอกคนดูก่อน
จริง
เพราะจริงๆแล้วชุด นั้นเป็นของภูวิน ชุดที่ปอนใส่เป็นของภูวิน
ก็ อาจจะเป็นไปได้
ได้
อ่าแปลว่าตีม
โอเค โอเคดีมากดีมากดีมากทำได้ดี โอ๊ะโอ๊ะ
เราจะมีได้เห็นไหมคะแบบเนี้ยจากภูวินจะมีได้เห็นไหมคะ
ครับ
จะได้เห็นป่ะจะได้เห็นป่ะ
จะได้เห็นแหวกอกอย่างนี้เหรอครับผม
มีไหมมีไหม
ถ้าอยากรู้ก็อาจจะต้องซื้อบัตร live streaming มาดูนะครับผมที่บ้าน
อ่า
ฉันอยากเอาภูวินออก
แล้วพอพี่เกี้ยวผมเลิกลากเดี๋ยวผมจะหลุดใช่ไหม
ฉันสู้กับปอนละ แปลว่าเดี๋ยวรอดูอ่ะแล้วปอนล่ะคะ
รอดูครับ ครับ
ชุดในคอนเสิร์ตจะเป็นยิ่งกว่านี้หรือว่ายังไงคะ
อุ๊ยอันนี้อุ๊ยอ่ะ
โอ้ยยิ่งกว่านี้ครับ ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
โอเคนั่นแหละยิ่งกว่านี้ก็ได้
ไม่ผมไม่ได้บอกว่ายิ่งกว่านี้ตรงไหนไงแบบไหนไง
อ๋อ
แต่ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่านี้แน่นอนครับผม
อ่า
มันเป็นโอกาสในการโชว์ผลลัพธ์จากการไม่ได้กินโรตีสายไหมมาแล้ว
อืม คุณเป็นคนติดตามเรามานานนะคุณรู้ดีนะฮะ
เราต้องตอบคำถามเราไม่นี่เราตอบคำถาม
ขอบคุณมากที่ใส่ใจนะครับ
แล้วคำตอบคือ
ก็ถูกต้องครับผมเราต้องแบบว่าเตรียมพร้อมเหมือนกันสำหรับการใส่เสื้อผ้าของแฟนคอนนี้ เพราะจริงๆแล้ว ก็อันนี้มันยังเป็นชุดที่สับหลอกคนดูอย่างที่ภูวินบอกนั่นแหละ เราทำเพื่อทุกคนแน่นอนเรามีหลายโชว์ เรามีหลายชุดแต่ไม่บอกแล้วนะว่าชุดอะไร
ครับผม
ครับเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยว
แต่แบบเราได้เห็นชุดแบบนี้พร้อมกันไหมคะ
เดี๋ยว เอาจริงๆว่าพี่ผมจำไม่ได้
ไม่จริงครูเดี๋ยวห้องแต่งตัวชุดจะอยู่
ครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ครับ
มันมีหลายชุดน้องเลยจำไม่ได้
ไม่มันมีจริงจริงๆมันมีหลายชุดมันจำไม่ได้คอนเสิร์ตมันเปลี่ยนเยอะไงมัน quick change มัน่นู่นนี่นั่น
ใช
เพราะเรามี3 วันด้วยไงเอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออ
โซเอาทั้ง 3 วันด้วย
ใช่ก็ รอดไป
ใช่ โห
ครับผม
เอาเป็นยังไงคะโอ้โห
ก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆเหมือนกันที่บัตรซอสามรอบจำได้แล้วว่าวันที่ขายบัตรนะผมตื่นมาเช้ามากเลยเพราะตื่นเต้นแต่พอเห็นบัตรหมดก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่
ครับผม
แล้วก็นอนต่อ
แล้วก็ตอนต่อตื่นเช้า
ไม่นอนต่อนอนไม่หลับแล้ว
ซึ่ง3 วันความพิเศษก็ไม่เหมือนกันด้วย
ครับผมใช่ครับผมก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงข้างในโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็
นิดๆหน่อยๆครับครับผม
บอกเลยว่าอรรถรสของทั้ง3วันก็ไม่เหมือนกันกันด้วยครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วย
ครับผม ใช่
เพราะว่าแขกรับเชิญก็ไม่เหมือนกันด้วย
อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
แต่ส่วนว่าจะเป็นใคร แน่
วันนี้
part นี้แฟนคลับต้องไปแก้บนไหมกับ part guest อะ
แฟนคลับต้องไปแก้บนกับ part guest ไหม
เออ
มีที่บุ๊กบาร์ไว้ไหม
มีไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ผมบอกเลยว่าคือ
เพราะเขาเดาถูกหมด
ยังไม่มีใครเดาถูกสักคนเนี่ย
จริงเหรอ
อ่า
ต้องเอากระจกบนเวทีไหมคะมีแบบส่องเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
หมายถึงว่าเออเห็นหน้าคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ไหม
อืมยังไงนะครับผม
ฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อจะมีฝาแฝดไหม
โอ้ยคนนั้นคิวยุ่งมากเลยไม่น่ามาได้คือถ้าเกิดผมเอามาได้นะผมเอามาแล้ว
โอ้ จริง จริง บอกเลยนะ
ถ้าเจมีไนน์มานี่
พี่คือ
เราต้องแก้บนไหมปอนแก้บนกับพี่ปะ
แก้บนอะไรอ่ะพี่
กินโรตี
แค่บนโรตีก็พอแล้วสำหรับผมอะ
อ่า
จริง
พี่
ไม่เพราะว่าหลายคนก็แบบคาดหวังไงว่าเอ้ยแบบจะเห็นเพื่อแบบคู่ซีเราไหม
ใช่
เออเจมีไนน์โฟร์ทอะไรอย่างงี้
โอ้เอาจริงๆคือแบบอยากมากอยากให้มามากแต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่า
ติดงาน
ติดงานใช่อย่างเหมือนวันนี้ไม่อันนี้พูดจริงๆเพราะเช็คไปแล้ว
ๆอืม เช็คไปแล้ว
เพราะอย่างเช่นโฟร์วันนี้เหมือนโฟร์ก็ติดงาน
อ่ะก็มีงาน
ครับ
ใช่ก็เลยแบบ ถึงบอกว่า คอนเนี้ยหาแขกรับเชิญยากมาก
ยากมากๆจริง
ยากแบบยากมากเพราะว่าทั้งเพื่อนๆในบริษัทเราติดงาน
ใช่
แล้วก็ทั้งพวกพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการมี Monster Music Festival
ใช่
มีหลายๆงานเต็มไปหมดเลยก็แบบ
อืม
เป็นช่วงฮาโลวีนนะผมก็เข้าใจก็ แต่ก็ลำบากเรานิดนึง
ลำบากไปนิดนึง
อ่ะแต่เดี๋ยวก็รอดูว่าเพราะว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
แน่นอน
ครับผมใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงเพราะว่าแฟนๆสามารถดูทาง live streaming ได้
สตรีมมิ่งครับผมใช่ก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับบัตรที่โซเอาสามรอบก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆพวกเราสองคนก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับกับปอนด์ภูวิน Rendezvous FanCon นะครับผมก็ทั้ง 3 รอบหน้างานโซเอาแล้ว แต่ว่ายังมีบัตร live streaming นะครับผมสามารถซื้อได้ของทั้ง 3 วัน วันนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับผมบน
ใช่
Thai Ticket Major นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ขอ
inter fan inter fan
อินเตอร์แฟนนิดนึงค่ะ
ครับผมแล้วสุดท้ายนะครับ Thank you very much, Interfans, for coming all the way here to Thailand to watch the both of us, and for those who are at home or unable to come, we still have live streaming tickets available on Thai Ticket Major, so be sure to check that out. Okay.
สุดท้ายแล้วบอกแฟนๆหน่อยว่า3 วันเนี้ย เราจะได้เห็นอะไร บอกเป็นแบบสามคำกับแฟนคอนครั้งนี้ของเรา ใครก่อน พูดทีละคนนะไม่เอาไม่เอาไม่เอารวมกันนะเพราะเดี๋ยวปอนไอ้นี่ไม่เอาห้ามมอง
ไม่นับกันนะไม่ต้องมองตานะไม่ต้องมองตานะ
เออ
ขอสามคำค่ะสำหรับคอนครั้งนี้ของเรา
มันสนุกมากนี้ก็ไม่เอานะคะ
อย่าดักทางคนสิ
แบบมันใหญ่มากไม่ได้เหรอ โอ้โห
มันเบไป ให้คนละ5 วินาที
อืม
มันเขินจังนะ โอเคเอางี้แล้วกันอ่ะ
ใครเขิน
แฟนคลับเขินเนี่ยครับ
อ่ะภูวินครับ
อ่า เอาแล้ว3 วันจุกๆอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ